สวัสดีค่ะ ครัวกับป้าเจค่ะ วันนี้มาชวนทำแคบหมูนะคะ ทำเยอะๆ เก็บใส่กระปุกไว้ เก็บไว้ทานได้นานค่ะ ทานกับส้มตำก็ได้ น้ำพริกก็อร่อย กับอะไรก็อร่อย วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ หนังหมูเนี่ยป้าเจ๊จะใช้หนังหมูอยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ มีน้ำหนึ่งถ้วย แล้วก็มีเกลือ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำครัวอยู่ด้านนอกนะคะ พอดีว่าข้างในจะร้อนไปนิดนึงค่ะ ก็เลยจะมีแสงแดด ลงมาโดนกระทบโดนเขียงโดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะเห็นว่ามีเป็นแสงลงมา หนังหมูที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะเอาไปทำความสะอาดล้างให้สะอาดนะคะ อันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกป้าเจ๊ใช้อยู่หนึ่งกิโล แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ ซื้อมาเพิ่มได้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหนึ่งถ้วยนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา คือถ้าใครอยากได้รสชาติที่ดีกว่านี้นะคะ ก็ใช้ผงปรุงรสนะคะ ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีรสชาติครบ เอามาแทนเกลือก็ได้ค่ะ ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่ง อร่อยด้วยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเตรียมหนังหมูกันก่อน หนังหมูเนี่ยเอามาหั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเนาะ ป้าเจก็จะหั่นอยู่ชิ้นประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่มาก ป้าเจอยากได้ชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบชิ้นใหญ่เนี่ย หั่นหนากว่านี้ได้ค่ะ ถ้าเราชอบมันเยอะนะคะ เราก็หาชิ้นที่มันมีมันเยอะก็ได้ มันหนาๆนิดนึงนะคะ หนึ่งกิโลก็จะได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ เยอะอยู่ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะ ตั้งกระทะแล้วเนี่ย หนังหมูที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้เนี่ย เอาใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวหนังหมูก่อนนะคะ โดยการเติมน้ำเข้าไป น้ำที่เราเตรียมไว้หนึ่งถ้วยนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็ใส่เกลือ อย่างที่บอกตอนแรกอะค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้รสชาติที่มันนุ่มกว่านี้ก็อาจจะใช้ ผงปรุงรสนะคะ ใส่เข้าไปแทนเกลือได้ ใส่ตอนนี้ได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใส่เกลือ พอเราเปิดไฟแล้วเนี่ยเราก็จะเคี่ยวหนังหมูกับน้ำเนี่ยนะคะ ให้มันเดือด อันนี้ก็จะเริ่มเดือดละ พอเดือดเสร็จแล้วเราก็จะคน คนไปเรื่อยๆนะคะ คนบ้างพักบ้าง ให้หนังหมูเนี่ยสุกทั่วๆกัน โดนน้ำร้อนทั่วๆกัน อันนี้นี่คือน้ำเนี่ยเริ่มแห้งแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่า หนังหมูเนี่ยมันจะเริ่มติดก้นกระทะ เราต้องคอยคนบ่อยๆ พอคนไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำมันหมูเนี่ยเริ่มออกมานะคะ เพราะว่าน้ำมันแห้ง จะมีน้ำน้ำมันออกมา น้ำมันของกากหมูนะคะ คือน้ำมันตัวนี้เราก็สามารถเอาไปใช้ทำกับข้าวได้ ทำอาหารได้ไม่ต้องทิ้งนะคะ แล้วก็จะมีถ้าเราใช้ตรงนี้ก็จะมีความหอมของหมูอยู่ด้วย ของเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติก็จะยิ่งดี อย่างคนสมัยก่อนที่เขาทำเนี่ยก็ส่วนมากก็จะใช้น้ำมันหมูนะคะ อันนี้คือเริ่มเดือดละ หนังหมูนี่ก็จะเริ่มใส คือเราไม่ต้องให้กรอบมากนะคะ คือค่อยๆเคี่ยวไปให้ไฟอ่อนๆ ให้น้ำมันหมูออกมา ให้ให้ได้มากที่สุดนะคะ จากหมูชิ้นใหญ่ๆนี่ก็จะหดลงมาเหลือชิ้นเล็กๆ อันนี้คือต้องคนบ่อยๆ หนังหมูก็จะเริ่มใสๆ พอเริ่มใสเนี่ยเดี๋ยวเราปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็ไม่ต้องตักขึ้นนะคะ เอาแช่ในน้ำมันไว้อย่างนั้น แต่ถ้าเกิดเราทำตอน ตอนเย็นเนี่ย แช่ค้างคืนไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยตอนเช้ามาแล้วก็เอาออกมาทอดทีเดียว แช่ทิ้งไว้โดยที่เราไม่ต้องเอาตักขึ้นมานะคะ แช่ไว้อย่างนั้นเลยค่ะ อันนี้คือแคบหมูที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ อันนี้ป้าเจ๊ทิ้งไว้อยู่ประมาณสามชั่วโมงนะคะ มันก็จะได้เป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าหนังหมูที่แช่ในน้ำมัน มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือคือเย็นแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตอนกลางวันเราไม่ได้รีบเนี่ย ทำตอนกลางวัน ทำตอนเย็นเนี่ย เราก็เอาค้างคืนได้เลย แล้วทีนี้ตอนเช้าเนี่ยเราก็เอามาทอดอีกทีหนึ่ง วิธีการทอดเนี่ยก็ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ เราก็แค่เปิดแก๊ส อันนี้ป้าเจ๊จะเปิดแก๊สนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็จะทอดในน้ำมันของของหมูที่เราเคี่ยวมานี่แหละค่ะ ค่ะ อันนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้ว แล้วก็จะปล่อยให้เขาค่อยๆร้อนขึ้นนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ช่วงจังหวะนี้เนี่ย พอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยเราต้องระวัง
อันนี้หนังเขาก็จะค่อยๆพองนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยหนังก็จะค่อยๆพอง แล้วก็จะคนๆเขา ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ตรงนี้จะได้ยินเสียงว่ามันแตกตุ๊บตับตุ๊บตับ
เราเอาไว้ทำ ทำเอาไว้ทานกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ทำน้ำพริกกินกับน้ำพริกก็อร่อยหนึ่งกิโลนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยนี่ค่ะ นี่ค่ะ น่าทานใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยป้าเจเอาน้ำพริกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองทานให้ดู อื้อหือ กรอบอร่อยมากเลยค่ะ ขอชิมนะคะ อืม วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ